ตัดสติกเกอร์ทีเน็ตไม่ใช่ว่าจะตัดแต่สติกเกอร์ได้อย่างเดียวฟังก์กชันหลากหลายทั้งวัสดุอุปรกรณ์ที่มีคุณภาพสูงจึงไม่แปลกเลยที่ยอดขายจะสูงติดอันดับหนึ่งของโลกมันทำอะไรได้หลายอย่างอีกตั้งมากมายจนคุณต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวตัดสติกเกอร์ฉลากสินค้าโลโก้ต่างๆต,ตัดเฟรกกร,รมยี่รีติดเสื้อ สติกเกอร์ติดรถแต่งรถงานป้ายต่างๆงานเพน้นงานฉลุกระจกกัดลายแกะสลักต่างๆและอือ่นๆอีกมากมายเครื่องต่ดสติกเกอร์ทีเนตคุณสมบัติคุ้มค่าเกินราคาได้คัดงานเนีบ้บมาร์กเล็งกล้องด้วยกล้อง C C D แม่นยำที่สุดตัดคมด้วยใบมีด35อ,องศาตัดยาวได้อ,อ,ยอย่างต่อนเนื่องไม่มีจำกัด ไม่ต้องมานั่งเฝ้าของแถมครบคันจัดส่งถึงที่ติดตั้งให้พร้อมสอนใช้งานโดยทีมงานมืออาชีพจากเรา